อีกหนึ่งเทรนด์ฮิตที่กลายเป็นแฟชั่นระบาดในหมู่คนบันเทิงปีนี้ ก็คือแอปพลิเคชันแชร์รูปสุดฮอตอินสตาแกรมที่เหล่าดาราทั่วทั้งวงการ ขยันโพสต์รูปอัปเดตกิจวัตรประจำวัน และความรู้สึกที่ไม่อยากบอก แต่อยากเผยผ่านอินสตาแกรมกันแบบถี่ยิบ แถมวันดีคืนดียังใช้เป็นช่องทางสร้างข่าวและแก้ข่าว แบบไม่ต้องรอสื่อไปจ่อไมค์ถามอีกด้วย ทั้งซุปตาร์ตัวแม่อ้ำพัชราภา เจ้าของสถิติมีผู้ติดตามอินสตาแกรมมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 800,000 คน เมื่อช่วงต้นปีก็ขยันโพสต์รูปหนุ่มรู้ใจปริศนา จนกลายเป็นประเด็นให้หลายคนสงสัย เดาผิดเดาถูกกันอยู่พักใหญ่นะคะ ก่อนจะจนมุมสารภาพกับสื่อว่า หนุ่มคนนั้นก็คือนักธุรกิจพันล้านแอมพิธานค่ะ อีกคนที่ใช้พื้นที่ในอินสตาแกรมแก้ข่าวยาวเป็นหางว่าวก็คือซุปตาร์มั่นเกินร้อยพลอยเชอร์มาน ที่ระบายความอัดอั้นตันใจ โพสต์10 ข้อชี้แจงแทนผู้จัดการส่วนตัว กรณีโดนมือดีแฉผ่านเฟซบุ๊กว่าผู้จัดการตัวดีอาจโกงเงินสาวพลอย แถมด้วยกรณีที่นางเอกฮอตคารุสวาททางตัวอักษรด่ากราดมือแฮ็กอินสตาแกรมของเธอด้วยข้อความที่แรงเกินงาม จนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แต่เจ้าตัวประกาศย้ำจุดยืนเป็นคนชัดเจน คิดอะไรก็พูดไปแบบนั้นค่ะ ส่วนพระเอกเทวดาออยธนาที่ปีนี้กว่าจะฝ่ากระแสข่าวเรื่องทำแฟนสาวแอร์โฮสเตสท้องไปได้ ก็เหนื่อยไม่ใช่เล่น เพราะต้องกบดานอยู่นานเกือบเดือน ก่อนจะอาศัยอินสตาแกรมโต้ข่าวอย่างสิ้นเชิง แถมเหน็บแนมสื่อแบบไม่ยอมเสียยี่ห้อพระเอกเทวดาจริงๆค่ะ